สวัสดี FC ทุกคนนะครับ หลังจากที่ผมห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอรถนะครับ ใครที่สนใจอยากได้มิร่าไว้ใช้งานนะฮะ เป็นรถที่เราทำขึ้นมาพร้อมใช้งานนะครับ เป็นรถที่ผมทำเก็บเองนี่แหละ รถทางช่องเองนะครับ ในรถในรูปก็จะมีทั้งหมดก็เป็นตัวสะสมหายากทั้งนั้นนะฮะ ใครที่ได้ไปรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะฮะ โอเคครับผมก็รายละเอียดนะครับ ก็โทรคุยได้ เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ ใครสนใจรถมิร่าสายเก็บสะสมนะ ไม่ใช่รถตลาด ไม่ใช่รถที่ทำขึ้นมาขาย เป็นรถที่ผมเก็บสะสมไว้นาน เนื่องจากที่ผมก็ที่หายไปก็ผมมาเปิดร้านอาหารอยู่ที่บ้านเกิดเนาะ ก็เลยต้องขายออกไป ไม่มีเวลาดูแลนะครับผมนะ สำหรับ FC ที่สนใจเราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้รายละเอียดก็โทรคุยแล้วกันนะครับ โอเค ตัวหายากทั้งนั้น แต่ละคันผ่านการใช้งาน test เรียบร้อย ใครได้ไปสบายใจแน่นอนนะครับท็อปมิร่าพาตะลุยนะฮะ เราไม่ได้ทำรถมาเพื่อที่จะขายซื้อมาขายไป แต่เป็นรถที่ผมเก็บมานานด้วย แล้วเป็นรถที่ผมรักครับผม แต่ละคันมี story ทั้งนั้นนะฮะ คุณซื้อรถไปก็ได้ story ไปแล้วกันนะครับ
อะไรเงี้ยเพราะว่ารหัสรุ่นมันคืออันเดียวกัน
ใช่ครับ
ครับเราไม่ได้ดัดกระโดดไปอย่างเทียบเป็นโตโยต้าเงี้ย ที่ขนส่งเขาระบุมาเนาะวีโก้กับเลโวเงี้ยจริงๆนะวีโก้กับเลโวมันก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละ
ครับผม ครับ มันก็คือโตโยต้าเหมือนกันอ่า
โครงสร้างเหมือนกันแต่พอมาเปลี่ยนวีโก้เป็นเลโว
แล้วก็จบที่ม่อนแจ่มนะฮะกับน้องหมูแดงของเรานะฮะ
รอเรือรอเรือ
การ น้องรอเรือของเรา
อ่ะ
ขึ้นมาบนเขานะฮะก็ค่อนข้างจะ ถ้าเป็นเครื่องตัวนี้ผมว่าขึ้นได้นะ แต่ว่าขึ้นลำบากนิดนึงนะฮะ
เป็นยังไงอาการ
ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่อง jdm เกียร์ธรรมดา jdm เกียร์ธรรมดาขึ้นดีกว่านะขึ้นเขานะ
อ้าว
ก็ข้อเสียของเขาก็คือเป็นเกียร์ออโต้ไง
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาขึ้นตัวนี้ก็ขึ้นได้สบายเหมือนกัน นะแต่โดยรวมแล้วขึ้นมาได้ไม่มีปัญหา
เออก็เนี่ยไงขึ้นมารอดแล้วเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวแอดมินจะไปถ่ายทางลงนะ
แล้วจุดตรงเนี้ย
อ่า
เป็นจุดที่สูงที่สุดในม่อนแจ่มนะ
เออ
ที่ผมขึ้นมานะก็